1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
สวัสดีค่ะอาจารย์ครรชิตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็คงต้องให้อาจารย์มาเล่าให้ฟังกันก่อนว่าออกซาเลตนี่คืออะไรคะแล้วช่วงนี้นี่ที่มีข้อมูลส่งกันว่ารับประทานดื่มนู่นแล้วจะออกซาเลตเยอะไม่ดีกับโรคไตอะไรยังไงมันเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ ครับ ก็ออกซาเลตจริงๆเป็นสาร เคมีตัวหนึ่งที่อยู่ในพืชเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับคือ
อ๋อค่ะ
เราเรียกว่าไงเราเป็นของที่อยู่ในพืชเท่านั้น แล้วก็เวลาที่คน ทำงานในเชิงของวิจัยวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะรู้ว่าสารตัวเนี้ยมีผลต่อในเรื่องของการ ขับถ่ายออกไปในเรื่องของเป็นนิ่วในไตนะครับ
อื มค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าสารตัวนี้เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่เคยได้ยิน บางคนอาจจะรู้สึกว่าได้ยินบ่อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
อันนี้เองสำหรับทางผมเนี่ยเราถือว่าเป็นสารเคมีทั่วๆไปที่เมื่อไรก็ตามที่เราเอาผักมาโดยเฉพาะผักใบเขียวเข้ม หรือว่าผักยอดอ่อนของพืชเนี่ยก็จะมีสารเหล่านี้มาด้วยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อ๋อที่ประเภทที่ว่า
ทีนี้ก็เลย
เวลาคนป่วยเป็นโรคไตไม่ให้กินยอดกฐินยอด
นั่นแหละครับอันนั้นก็ส่วนหนึ่งใช่ครับ
ผักอะไรนู่นนี่ใช่ไหมคะอาจารย์อืม
เพราะว่าเพียงแต่ว่าคนทั่วไปอาจจะไม่รู้อ๋อเขาชื่อออกซาเลตอะไรเงี้ยครับแค่
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวนั้นทีนี้
รู้แต่ว่าไม่ให้กินยอดผัก
ครับผม จริงๆกรดตัวที่สำคัญที่ทำให้เกิดตัวนิ่วในไตเนี่ยนะครับ
อืม
ก็คือ
ค่ะ
มันก็มีชื่อตามมานะก็คือเรียกว่ากรดออกซาลิก
อ๋อค่ะ
ซึ่งอันนี้เองเนี่ยร่างกายเราส่วนหนึ่งก็สร้างได้เองด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ได้รับหลักๆก็มาจากอาหารนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้เราน่าจะมาคุยกันในเรื่องของอาหารมากกว่า เพราะว่าอันตัวนี้เราสามารถควบคุมหรือว่าป้องกันได้ว่าจะทำยังไง
อืม ค่ะ
นะฮะทีนี้ขออนุญาตแนะนำให้รู้จักก่อนว่าตัวนิ่วเนี่ยเป็นยังไงดีกว่าไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราคงได้รู้จักกันบ้างแล้วล่ะถึงเวลาที่เวลาเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไตเนี่ยคนก็นึกถึงเลยว่าอ๋อส่วนใหญ่แล้วไตก็จะคือส่วนที่ร่างกายเรากำจัดของเสียออกจากร่างกายในรูปของปัสสาวะนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งอันนี้นึกถึงว่าถ้าเกิดเราไตมีปัญหาแปลว่าเรากินอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยเวลาที่เราขับถ่ายไม่ได้เนี่ยก็จะมีการอาการปวด
อื
อยู่บริเวณข้างซ้ายเราเนี่ยนะฮะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นตัวที่เราเจอทีนี้หลักๆแล้วนิ่วเองเนี่ยนะฮะมันมีหลายสาเหตุนะครับ
ม ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวที่พบในเมืองไทยที่พบเยอะๆก็ส่วนใหญ่ก็คือเราเรียกว่านิ่วชนิดที่เรียกว่าแคลเซียมออกซาเลตซึ่งก็เราจะรู้ได้ทันทีว่าเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันไปว่าออกซาเลตก็มาจากตัวพืชนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นประมาณ
ค่ะ ออกซาเลตนี่แหละ
70-80% เนี่ยคือตัวนี้เลย นิ่วอื่นๆเนี่ย
อาจารย์คะแต่นิดนิดนึง
ครับครับ
คือออกซาเลตเนี่ยเป็นสารที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติใช่ไหมคะมันไม่ใช่สารสงเคราะห์ที่เข้าไปอยู่เพิ่มเติมอืม
ธรรมชาติใช่ครับ ไม่ฮะเป็นธรรมชาติเลยครับพืชใช้ตัวนี้เป็นตัวในการเจริญเติบโตของเขา
อ๋อค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เรียนทางพืชก็จะบอกว่าเอาไปส่องจะเห็นเป็นผลึกออกซาเลตอยู่ในตัวพืชเลยตัวเซลล์ของพืชเลยนะเป็นผลึกรูปนั้นรูปนี้นะฮะซึ่ง
อื ม แล้วจริงๆถ้าไม่ได้ป่วยเป็นโรคไตหรือว่าไม่ได้ป่วยเป็นนิ่วเนี่ยออกซาเลตนี่มีประโยชน์ต่อร่างกายมนุษย์ยังไงคะ
ครับ ตัวประโยชน์เนี่ยยังไม่มีข้อออกมาว่ามีประโยชน์อะไรแต่จริงๆเหมือนกับเราจะกินแต่ของดีเลือกของดีคงไม่ได้มันก็เป็นผลพลอยได้ที่
ค่ะ
เราบอกว่าให้กินผักผลไม้นะฮะกินผักผลไม้ก็มีใยอาหารมีวิตามินซีในขณะเดียวกันก็มีตัวออกซาเลตติดไปด้วยนิดหน่อย
ติดตามมา ค่ะ อื
อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับเราก็คงต้องได้ไปด้วยเราคงไปยังไม่มี
ม อืม
วิธีการที่จะกำจัดออกไปใช่เพราะฉะนั้น
การคัดแยกอะไรขนาดนั้น เข้าใจค่ะจะกลับมาที่เรื่องนิ่วอาจารย์บอกว่ามีชื่อ
นะครับเพราะฉะนั้นก็
<laughs> ค่ะ
ครับก็ชื่ออื่นไม่เป็นไรฮะชื่ออื่นนี่คนอาจจะเคยรู้จักว่าโอ้มีสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องทางเดินปัสสาวะอักเสบเรื้อรังก็จะอาจจะเป็นอีกชื่อนึงคนที่แบบว่าเป็นนิ่วเกิดจากการที่พวกรับประทานเครื่องในสัตว์ที่เราเรียกว่ามีกรดพิวรีนอยู่พวกนี้ก็เป็นอีกพวกหนึ่งแต่พวกนั้นไม่ได้เยอะนะครับ
ค่ะ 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 อืม
แต่ที่วันนี้เราอยากจะเน้นก็คือตัวที่เราเรียกว่าเนี่ยนะฮะตัวแคลเซียมออกซาเลตตัวนี้แหละครับ
สารออกซาเลตนี่แหละ นะคะค่ะ
นะฮะซึ่งหลักๆแล้วตัวออกซาเลตเราพบได้ที่ไหนเยอะสุดเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
มีการศึกษาเยอะแยะเลยซึ่งผมเองก็ทำไว้ตั้งนานแล้วว่า ในตัวผักใบเขียวเข้มเนี่ยฮะที่เราจะเจอเยอะ
อืม
เรานึกออกไหมครับเวลาเรากินอะไรเขียวเข้ม
คะน้า
ก็มีส่วนฮะคะน้าก็ไม่ได้มากนักแต่ตัวที่เยอะที่สุดคือผักฮะผักโขมใบชะพูอย่างเงี้ยเรานึกออกเลยนะ
ผักโขม ใบชะพลูเขียวเข้มแน่นอนค่ะ
ใบชะพูอย่างเงี้ยเขียวเข้มแน่นอนนะครับแล้วก็มันก็จะมีผักชีฝรั่งมีผักโขมอย่างที่คุณบอกไปนะใบยอคือพวกเนี้ยพวกที่ใบที่ลักษณะที่
อืม ค่ะ ใบยอ คือชัดเจนอย่างที่อาจารย์บอกอะสีเขียวเข้มเนี่ย <laughs> ตามนั้นเลยอืม
เป็นใบเขียวเข้มชัดเจนใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะว่ามันเป็นส่วนที่อยู่ติดมากับพืชเพราะฉะนั้นเรา
ค่ะ
ถ้าคนปกติก็จะมีกระบวนการในการกำจัดสารนี้ออกอยู่แล้วด้วยโดยที่ไตก็จะเป็นตัวขับออก
อ๋อ
ทีนี้ข้อควรระวังคือ คงบอกว่า เราคงไม่ได้กินผักใบชะพูเนี่ยทุกวัน
ทุกมื้อไม่ถึงขนาดนั้นอ่า
หรือใบยอทุกวันทุกมื้อ เพราะฉะนั้นปัญหามันคือว่าถ้าเรามีคนปกติเนี่ยระยะเวลาในการที่ร่างกายสามารถกำจัด สิ่งเหล่านี้ได้ก็ไม่เกิดปัญหาอะไร
ค่ะ
นะฮะที่มันก็เกิดอยู่ที่ว่าสำหรับคนที่เกิด มีปัญหาทางไตเนี่ยฮะที่
อืม
เกิดแล้วสมมติทานแต่พวกผักที่มีออกซาเลตเยอะๆแล้วทานน้ำน้อยๆหรือว่าคนที่ใช้แรงงานเยอะแบบสูญเสียน้ำมากๆต่อวันพวกที่ ทำไร่ทำสวนที่ตากแดดอย่างเงี้ยฮะมันก็
อืม
แล้วไม่ได้ทานน้ำเข้าไปเพราะฉะนั้นตัวความเข้มข้นของปัสสาวะก็สูงขึ้น แล้วพอเราไปทานผักซึ่งชาวบ้านชาวสวนก็จะชอบอยู่แล้วผักพื้นบ้านที่เราปลูกกันแล้วก็เก็บมาลวกจิ้มน้ำพริกอย่างเงี้ยฮะ
เพราะฉะนั้น ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสในการได้พวกนี้เข้าไปเพิ่มขึ้นมากกว่าในขณะเดียวกันน้ำก็กินน้อยกว่า
อืม เพราะฉะนั้นการขับออกจากร่างกายมันก็เป็นไปได้ยากกว่ายากขึ้นอ่านะคะ
ไม่ดีเท่าไหร่เพราะนั้นพอนานๆเข้าเนี่ยครับที่เราใช้ว่าเป็นลักษณะการทานเป็นประจำหรือว่าทานปริมาณเยอะๆเราคงไม่ได้ทานอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
มันก็จะเป็นปัญหาทำให้เกิดไตเนี่ยค่อนข้างทำงานหนัก
คือดิฉันว่าบางท่านตอนนี้อาจจะเริ่มสับสนนิดนึงค่ะอาจารย์เพราะว่า
หรือ ครับ
เรามักจะมีการรณรงค์ว่าให้รับประทานผักใบเขียวแต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกว่าการรับประทานผักใบเขียวที่รณรงค์กันเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ว่ารับประทานซ้ำๆใช่ไหมคะหรือว่าถ้าเผื่อว่าไม่สบาย
ครับ ครับ ครับคือ
มีอาการเกี่ยวกับโรคไตหรือมีความเสี่ยงที่จะเป็นนิ่วอะไรต่างๆอันนี้ก็คงต้องระวังมากกว่าคนทั่วไป
ฮะ ครับคือสำหรับคนปกติ ผมก็ยังคิดว่ายังควรรับประทานผักผลไม้คือเราได้ข้อดีประโยชน์มากกว่า
ค่ะค่ะ
นะครับ คือเราได้ประโยชน์จากผักนี่มากกว่าสารที่เป็นประโยชน์มีสารต้านอนุมูลอิสระมีอะไรอีกเยอะแยะแต่ตัวนี้อย่างที่บอกว่าพอเราทานแล้วเนี่ยพอวันนี้เรามาคุยกันเรื่องออกซาเลตเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็อาจจะเอาให้ติดหูไว้หน่อยก็จะคือข้อระวังก็จะเป็นพวก ชะพูใบยอ
อืม
ผักโขมอย่างเงี้ยฮะคือผักพวกนี้จะเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเยอะมากนะครับแค่เราระวังพวกนี้ไว้นิดนึงก็พอแล้วครับ
ซึ่งอย่า ง คือส่วนมาก
คือทานได้
ใบชะพลูกับใบยออย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็ดูว่าจะไม่ใช่ผัก
ครับ ครับ
พื้นฐาน <laughs> ไม่ใช่คำว่าผักพื้นฐาน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะคือ
ต้อง
ก็มักจะเป็นอาจจะเป็นมื้อที่พิเศษแตกต่างอย่างใบยอในห่อหมกอะไรอย่างนี้เป็นต้นอะไรอย่างนั้นอ่า
ใช่ใช่แล้วปริมาณเราก็ไม่ได้กินเป็นขีดหนึ่งอ่ะคือที่เราพูดกันว่าเยอะๆเนี่ยเราเทียบบนพื้นฐานเดียวกันว่าในปริมาณผักขีดหนึ่งเนี่ยฮะว่าโอเคืไปในลักษณะผักขีดหนึ่งเนี่ยใบชะพูจะเยอะกว่าเขาเพื่อนสุดนะฮะแล้วก็มีผักชีฝรั่งมีผักโขมเงี้ยซึ่งพวกนี้ก็คือเราจำผัก
ค่ะ อ ม อ๋อค่ะ
3-4 อย่างเนี้ยโอเคถ้าเรารับประทานแล้วก็ไม่ได้ห้ามนะคือผมก็ยังทานได้
ทานได้แต่อย่าซ้ำๆไม่ใช่ว่า
ครับ ใช่ครับ
ในหนึ่งสัปดาห์7 วันทานทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเยอะไปนะคะ
ใช่อย่างนั้นเพราะนั้นก็ ที่ผมศึกษาในผัก เอาเรื่องอะไรผักที่เรากินกันในตลาดแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะ
ผักทั่วไปที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยผมศึกษา แล้วเนี่ยก็โชคดีตัวที่มีเยอะๆเนี่ยก็
หาซื้อยาก
ข้อควรระวังนิดหน่อยเนี่ยก็คือ
<laughs> ค่ะ
ก็จะเป็นตัว หน่อไม้เนี่ยครับที่อาจจะมีเยอะหน่อย
อ๋ออ้าวแต่หน่อไม้มันไม่ใช่สีเขียวนะคะอาจารย์
นะฮะ ไม่ใช่ครับอย่างที่บอกมันอยู่ในพืชนี่ฮะ
อ๋อ ไม่คือไม่ได้เกี่ยว
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่จำเป็นไม่แต่มันเด่นชัด
มันไม่ได้เหมือนกับว่าเป็นข้อกำหนดตายตัวว่าจะต้องเป็นสีเขียวนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับอย่างเช่นผักบุ้งเนี่ยนะฮะมีประมาณแค่100
อืม
มิลลิกรัมเอง
ค่ะ
นะฮะในขณะที่ชะอมก็ประมาณ200 มิลลิกรัมอย่างเงี้ยฮะแต่พอเป็นใบชะพูเนี่ยเป็น1,000
อืม
มิลลิกรัมนึกออกไหมฮะ
โอ้โหก็คือ
ชะพูนี่เป็นพันเลยเพราะนั้น
พัน พันมิลลิกรัมนี่ก็หนึ่งกรัมเลยนะคะค่ะ
1 กรัมนะเพราะนั้นคือเยอะเยอะมากเลย เพราะนั้นก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเรากินผักพื้นบ้านที่เมื่อกี้
อืม
พิธีกรพูดเนี่ยครับ
ค่ะ
ผักบุ้งผัก ต่างๆเนี่ยที่เรารับประทานกันอยู่คะน้ากะหล่ำพวกนี้ไม่ได้เยอะมากแต่มีนะครับแต่มี
ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยที่เหมือนคุณพิธีกรเกริ่นไว้หน่อยหนึ่งว่าพอเราเห็นได้ว่าคนที่มีการกินเยอะๆเนี่ยนะฮะอย่างเช่นน้ำผักน้ำผลไม้
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องโรคไต
ค่ะ
ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงว่าอ๋อ เราไม่ใช่ปกติแล้วอะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคนปกติเขากินไม่ได้เกิดผลกระทบอะไรเขาได้ประโยชน์จากการกินผักนะฮะ
ค่ะ
สารที่มีติดไปร่างกายก็กำจัดออกทุกวันอยู่แล้ว
อ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เกิดปัญหาแต่ถ้าคนที่มีโรคไตเนี่ยอันนี้ส่วนใหญ่แพทย์ก็จะค่อนข้างที่จะจำกัดปริมาณ
ืม
ให้ได้รับตัวสารเหล่านี้ลดลงนะฮะ
อืม ทีนี้คุณหมอคะถ้าเผื่อว่าในกรณีที่ว่าอย่างเนี้ยมีคำถามมาจากคุณชนิดาบอกว่ารับประทานใบชะพลูมากๆจะเป็นอะไรไหมคือในกรณีที่ว่าถ้าเรารับประทานมากคืออาจจะเป็นของโปรดรับประทานเมี่ยงคำอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยนะคะอาจารย์ทีนี้ถ้าเผื่อว่าเราดื่มน้ำให้มากด้วยมันจะช่วยกันได้ไหมคะในกรณีที่เป็นคนปกตินะไม่ได้เป็นมีความผิดปกติเรื่องไต
แล้วก็ตัว ครับครับ ครับ ครับ อ๋อ ครับ ดีมากเลยครับจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีไม่ว่าจะปกติหรือไม่ปกตินะเราควรจะได้ดื่มน้ำ
<laughs> ค่ะ
เยอะไว้ยิ่งดีอะครับคือปกติแล้วที่
คือต้องดื่มน้ำเยอะๆด้วย
ใช่ครับคือปกติเราก็ทราบอยู่แล้วก็ควรจะได้รับประมาณ
อืม
6-8 แก้วต่อวันอย่างเงี้ยตรงนี้รู้อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราสมมุติเราเกิดจะให้ดีเนี่ยนะฮะคือปกติเนี่ย ตัว ผลึกที่เกิดขึ้นในไตเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีตัวอีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นแคลเซียม
อื
นะครับ
ม
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่เกิดจาก ตัวที่เราได้รับเข้าไปด้วยแล้วก็เกิดจากร่างกายที่ขับออกมาด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าหากสมมุติเรากินผักนะฮะที่มีพวกนี้เยอะๆเนี่ยถ้าเราสามารถ รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมเยอะด้วยอย่างเช่นนมอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
มันก็จะสามารถไปช่วยกันจับแล้วก็ทำให้ ตัวออกซาเลตเองก็จับอยู่กับแคลเซียมในนมมันก็จะสามารถทำให้อย่างน้อยก็ทำลายไปได้ส่วนหนึ่ง
อ
อีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวผืมขออนุญาตพูดต่อเลยเดี๋ยวผมลืมก็คือว่า
ม ค่ะ
ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับ ผักที่ลักษณะเหล่านี้เราควรจะลวกน้ำแล้วก็ทิ้งน้ำไป
ค่ะ
นะฮะแต่เผอิญใบชะพูเมี่ยงคำเนี่ยเราไม่นิยมมาลวกก่อน
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นใบยออย่างเงี้ยครับ ใบยอหรือว่าผักโขมเนี่ยถ้าเราทำกับข้าวเองเนี่ยเรารู้ว่ามีเยอะเราก็ควรจะ
ค่ะ
ลวกน้ำเดือดเนี่ยนะครับแล้วก็ทิ้งน้ำไป
ค่ะ อืม
นะเพราะผมเคยศึกษาแล้วว่า ถึงแม้จะผักทั่วๆไปที่มีปริมาณออกซาเลตไม่มาก แต่พอละลายไปอยู่ในน้ำแกงแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเราซดน้ำแกงหมดสมมุติเรา เอาเป็นที่มัน ค่อนข้างยากหน่อยแล้วกันสมมุติเราเป็นต้มจืดใบชะพูซึ่งไม่มีใครทำถูกไหมครับ
ค่ะ
ต้มผมให้มันยกตัวอย่างให้มันยาก
ใบชะพูเขามีวันก่อนดิฉันเพิ่งเห็นเขามีแกงคั่วอ่ะต้มกะทิอ่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อ่ะ
เอาเหรอฮะโอเค ถ้าจริงๆถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าแนะนำคุณผู้ฟังก็คืออาจจะลวกทิ้งน้ำไปก่อนแล้วก็ค่อยมาทำแกงคั่วโอเค
อ๋อลวกน้ำ
มันก็จะเป็นการวิธีการลด
ลดเจ้ากรดออกซาลิกเนี่ยอืม
ตัวออกซาเลตเนี่ยออกไปครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าทำได้เนี่ยนะฮะมันจะลดได้แล้วแต่ชนิดของผักนะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันมีตั้งแต่ลดได้ 20% จนถึง 80% เลยที่ผมเคยศึกษา
อืม
เพราะฉะนั้นมาแล้วแต่ชนิดของผักด้วย
แล้วก็ชนิดคือโดยปกติที่อาจารย์ศึกษาเท่ากับว่าถ้ารับประทานในลักษณะที่ว่ารับประทานดิบคือกินดิบเนี่ยดูเหมือนว่าสารออกซาเลตเนี่ยเราจะได้รับค่อนข้างจะตรงใช่ไหมคะถ้าเผื่อว่าลวกน้ำร้อนทิ้งไปมันก็เหมือนกับสลายไปกับน้ำแล้วส่วนหนึ่งน้ำร้อนไปแล้วส่วนหนึ่งอืม
นะก็ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ส่วนหนึ่งเลยใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้แทนที่เราจะได้ จริงๆการลวกเนี่ยในหลายๆงานก็มีประโยชน์นะครับก็คือจะเห็นว่าผักจะสวยเนี่ยเวลาที่เราเอาก่อนไปผัดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
บรอกโคลีอย่างเงี้ยถ้าเราลวกน้ำร้อนก่อนแล้วจุ่มน้ำเย็นแล้วก็ไปผัดผักจะสีสวยกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยก็จะอยู่ยังคงอยู่แล้วก็
มันก็จะยังอยู่ให้เราได้ซึมซับได้เต็มที่
มีแล้วเพิ่มขึ้นด้วยในบางชนิดใช่ครับ
<laughs> ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นหลายๆตัวถ้าเรากินเป็นผักเครื่องเคียงที่เราจิ้มน้ำพริกก็คงไม่เป็นไรนะฮะ
อื
ก็ทานไปนะฮะ
ม ค่ะ
มะเขืออย่างเงี้ยมีบ้างแต่ก็เราก็ทานดิบถูกไหมมะเขือ
อืม
เปราะมะเขือพวงพวกเนี้ยซึ่งไม่ได้เยอะอยู่
ค่ะ
มีออกซาเลตไม่เยอะแต่ถ้าเราทานแล้ว
อืม
บางอย่างถ้าเราลวกได้ผักบุ้งอย่างเงี้ยฮะก็ผักบุ้งก็ไม่เยอะเหมือนกันแต่ถ้าเราฝึกไว้มันก็จะทำให้เป็นนิสัยของเรานะครับ
ค่ะนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์คะที่มาให้ความรู้กับเราก็เรียกว่าการรับประทานอะไรก็แล้วแต่ก็ยังอาจารย์ต้องบอกว่าทุกทีอาจารย์ก็จะย้ำอยู่เรื่อยๆเหมือนกันว่าพยายามรับประทานให้หลากหลาย
ครับ ครับ ถูกต้องครับทีนี้อีกนิดนึงได้ไหมครับ
นะคะอันนี้จะช่วยได้เยอะนะ ค่ะได้ค่ะอาจารย์
ก็คือถ้าเราเน้นเรื่องนี้กันเนี่ยนะเราขอว่าโอเคนอกจากหลากหลายแล้วเนี่ย
ค่ะ
คือเรื่องการดื่มน้ำเนี่ยขอให้ดื่มอย่างน้อยไม่น้อยกว่า8แก้วนะครับ
อืม
ถ้าชากาแฟระหว่างวันเนี่ยนะฮะจริงๆถ้าลดได้ก็จะยิ่งดีนะฮะ
ดื่มน้ำเปล่าดีกว่านะคะ
คืออย่างน้อย ใช่ครับคือชาเองเนี่ยเราเมื่อกี้ผมลืมพูดเรื่องชาแต่ก็ไม่ได้มากนักแต่ก็ถือว่าเราก็ไปเหมือนกระตุ้นส่งเสริมให้เรา ไตต้องทำงานเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
อื ม
แล้วก็ตัวสำคัญคือถ้าหากคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องของไตเนี่ยหรือว่ามีแนวโน้มที่จะมีปัญหาเรื่องไตเนี่ยนะครับควรจะลดในเรื่องของอาหารที่มีตัวออกซาลิกสูงเนี่ยซึ่งเมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วก็คือผักบางชนิดที่เขียวเข้มพวกนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนั้นยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือคนโรคไตเนี่ยพวกเครื่องในสัตว์พวกโปรตีนจากเนื้อสัตว์หรือถั่วเนี่ยก็ควรจะต้อง จำกัดลงด้วยนะครับ
เพราะว่าได้โปรตีนจะกลายเป็นว่าได้โปรตีนมากเกินไปไตก็จะทำงานหนักอีกเหมือนกัน
เพราะนั้น ใช่ครับ อ๋อใช่เลยครับสรุปได้ดีเลยครับอันนั้นแหละครับเพราะนั้นคือคนปกติทานไปปกตินะครับไม่ต้องกังวลอะไรแต่ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องไตก็ทิ้งไว้หน่อยนึง
ค่ะ แต่ว่าก็ย้ำว่า ถึงปกติก็ยังต้องดื่มน้ำมากๆต่อวันนะคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะไว้วันหน้ามีโอกาสอาจจะให้อาจารย์มาแนะนำเรื่องของอาหารชนิดอื่นๆอีกนะคะ
ครับ <laughs> ครับขอบคุณมากเลยครับ
ได้ความรู้มากๆเลยขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ครรชิตค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับ
รองศาสตราจารย์ดร.ครรชิต จุดประสงค์นะคะอาจารย์ประจำสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะเรื่องน้ำนี่ก็ขาดไม่ได้เลยเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของน้ำเปล่าที่เราดื่มกันเป็นประจำทุกวันเนี่ยนะคะนี่คือหนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิกในวันนี้ค่ะ
1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก